รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสค่ะ
วันนี้ต้องรีบเคลียร์นะครับผมเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านของผมหนึ่งท่าน
ค่ะ
เรียกว่าใจฝ่อหมดแล้วครับ
โอ้ทำไมคะ
คลำไปคลำมาคลำเช้าคลำเย็นเอ๊ะทำไมมันเล็กลงครับผม
อะไรเล็กลงคะ
ไข่ครับผม
โอ้
ไข่เล็กลงครับตอนนี้เป็นปัญหาใจฝ่อจะแก้ไขยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
อีกปัญหาหนึ่งคืออัณฑะบวมก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวคุณหมอมาช่วยแก้ไขกันค่ะว่าจะดูแลยังไงแล้วผิดปกติหรือไม่ในช่วงติวรักเต็มร้อยค่ะ
รักคืออะไร
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ 3 กล่อง เหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้
ช่วงรักเลือกได้
คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถเปิดสอนหลักสูตรที่น่าสนใจหลายแขนงครับ
ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยของเราก็ก้าวไปสู่อาเซียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความเป็นหนึ่งในเรื่องของสาขาภาษาอังกฤษ แน่นอนครับว่าเรามุ่งเน้นผลิตนักศึกษาเนี่ยก้าวไปสู่การทำงานอย่างเป็น professional สาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะครับซึ่งมีทั้งหมด 2 แขนงด้วยกัน แขนงแรกคือการท่องเที่ยว และแขนงที่ 2 คือการโรงแรม แต่จริงๆ แล้วประเทศไทยของเราก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยสร้างรายได้หลักให้กับประเทศไทยของเราอยู่แล้ว เรามุ่งเน้นให้นักศึกษาของเราเนี่ยเป็นพนักงานบริการมี service mind นะครับ และก็เป็นพนักงานบริการที่มีคุณภาพ ต่อมาสาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาการโรงแรมที่นี่นะครับ เรามุ่งเน้นในเรื่องของ Front Office นะครับ พนักงานบริการส่วนหน้า Housekeeping Catering นะครับ หรือปัจจุบันเนี่ยก็เป็นอุตสาหกรรมไมซ์สาขาวิชาของเราก็มุ่งเน้นให้กับนักศึกษาในด้านนี้เหมือนกันครับ
สวัสดีครับน้องๆครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกูรูรักของเราค่ะ แพทย์หญิงวรรณวิพุธ สรรพสิทธิ์วงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะหมอฟ้า
อยากถามน้องๆว่าเวลาเราเป็นแฟนกันเนี่ยเป็นแฟนกันสักพัก คิดว่ารักฝ่ายไหนจะหมดโปรก่อนกัน
หญิงหรือว่าชายใช่ไหมครับ
ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายค่ะ
ชอบสเปคสาวยังไงเหรอครับ
ชอบผู้หญิงที่ใส่แว่นผมสั้นผมสีดำก็ได้ครับผมหรืออาจจะย้อมสีผมก็ได้ครับแต่ผม
ค่ะ ค่ะ ผมขาวได้ไหม
เฮ้ย
พูดถึงเรื่องของความรักเราเคยมีแฟนไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่แปลกใจเลยครับคุณผู้ชม
เสียงละทวยเลยนะคะ ค่ะ
อยู่ในวัยเรียนอยู่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงผู้ชายรักกันสมมติว่ารักกับแฟนเนี่ยเราคิดว่าใครน่าจะหมดโปรก่อนฝ่ายชายหรือว่าฝ่ายหญิง
ผมว่าฝ่ายชายครับ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าผมว่าผู้ชายบางประเภทอย่างพ่อผมเนี่ยก็รู้สึกว่าหมดโปรไปอะ
คุณพูดถึงพ่อเลยเหรอคะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่เอ้ยไม่ เมื่อกี้
เล่นพ่อตัวเองเลยเหรอครับผม
ไม่สมมติฮะสมมติอันนี้สมมติ
อ๋อเป็นกรณีสมมติ
สมมติฮะ
ตั้งใจฟังเขาก่อนให้โอกาสหน่อยให้พื้นที่สื่อเขาหน่อย
ยังไงคะยังไง
ขอเปลี่ยนเป็นเพื่อนแทนได้ไหมฮะ
เปลี่ยน
เดี๋ยวพ่อตบหัว
ไม่ทันแล้วไปเยอะแล้ว
โอเค งั้นจากพ่อเปลี่ยนเป็นเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนพ่อแทนนะครับผม
ครับผม เพื่อนพ่อก็ได้อันนี้เผาง่ายอยู่ฮะ
อ๋อครับผม ครับผมเฮ้ย
อะยังไงคะยังไง
เป็นเพื่อนกันนะครับ
ครับคือปกติเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเขาก็ตอนแรกๆเนี่ยเขาเพิ่งเป็นแฟนกันใช่ไหมครับเขาจะมีการกดไลค์กดแชร์แล้วก็มีการแท็กอะไรต่างๆว่าอ้าวที่รักจ๊ะวันนี้จะไปกินข้าวอะไรเขาจะแบบกดหัวใจทุกรอบครับพอหลังๆเนี่ยผมก็ดูว่าไอ้หมอเนี่ยมันเหลี่ยมเพราะว่าหลังๆเริ่มไม่ค่อยกดไลค์แล้วหลังๆก็ไปไลค์ผู้หญิงคนหนึ่งเฉยเอ้าแฟนไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เหรอวะหน้าคล้ายๆกันอ๋อหน้า
ค่ะ
โอ้พ่อเราเป็นอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่เพื่อนไม่ครับเพื่อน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 ครับ
อ๋อเพื่อนลืม ไปเปลี่ยนไปแล้วโทษ
เห็นใจแม่ผมด้วย
ครับ
นะ
ก็คือตอนแรกจะแสดงความรักอย่างเต็มที่
ใช่ครับ
ไลค์แชร์ subscribe มาหมดเลยกดกระดิ่งให้ด้วย
ใช่เททุกอย่างให้หมดแล้ว
ครับผมแต่สักพักหนึ่งคือเริ่มเหินห่างเลยครับ
ล้าง รถล้างสต็อกครับ
โอ้ล้างสต๊อก
เฮ้ย จริง
แล้วผู้หญิงล่ะผู้หญิงสมัยนี้ เขาเสมอต้นเสมอปลายไหมคือสมัยเด็กๆเนี่ยมันจะมีคำพูดที่ชัดเจนว่าผู้ชายเนี่ยเวลาจีบเนี่ยจะเริ่มจาก100แล้วก็ลดลงไปเหลือ0ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะเริ่มจากจิตใจที่0แล้วก็ขึ้นไปถึง100ทุกวันนี้มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมครับ
ผมว่าก็ยังมีเป็นอยู่บ้างครับ
อ๋อครับผมครับ
แต่ว่ามันมีปรับปลายครับมันต้องดูไปเรื่อยผมไม่มีแฟนมานานแล้วอย่าถามผมเลยดีกว่า
เอา
ยิ่งถามยิ่งเจ็บ
<laughs> งั้นเราช่วยฟันธงให้พี่หน่อยก็แล้วกัน
เป็นแฟนกันสักพักเนี่ยคิดว่าโปรโมชั่นฝ่ายไหนจะหมดก่อนกันฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงคะ
ฝ่ายชายครับ
ฝ่ายชายเสียงอ่อนเลย
ประเมอ น้องฟิล์มสเปคหนุ่มของฟิล์มเป็นยังไงเอ่ย
ไม่ชอบผู้ชายผอมค่ะ
อ๋อชอบหุ่นหมีอะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบบพี่ใหม่เป็นไงคะ
เฮ้ย
แบบพี่ใหม่โอเคไหมคะฟิล์ม
โอ้ยหุ่นหมีหุ่นหมีอันนี้ไม่ใช่หุ่นหมีครับอันนี้หุ่นหมูครับคุณผู้ชม
พี่ใหม่บอก
เป็นอีก step หนึ่งอีก step หนึ่งทุกวันนี้มีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีค่ะ
มีไหม
ไม่มี
โอ
โสดโสด
ค่ะ
้โสดครับโบกไม้โบกไม้ให้กับหนุ่มๆทั้งบ้านหน่อยครับ ผู้หญิงผู้ชายทั้งคู่ธรรมดาและมีโปรโมชั่นไหมเวลาที่คบกัน
ก็ต้องมีค่ะ
อย่างฟิล์มนี่โปรของฟิล์มเป็นยังไงบ้างและระยะเวลาการขายประมาณสักเท่าไหร่
จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับคนมากกว่าว่าเราอะรักเขามากแค่ไหนจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่เพศมันอยู่ที่คนว่าเราเนี่ยรักเขาเรามองเขายังไงเรารักเขาด้วยอะไรถ้าเกิดเรารักเขาด้วยใจจริงๆมันไม่มีคำว่าโปรหมด
ไม่มีหมดโปร
ถูกต้องค่ะ
โอ้ สำหรับตัวหนูการเรียกว่าเติมเต็มความรักเนี่ยมีเทคนิคอะไรบ้าง
ก็คงแบบว่าอ้อนมั้งคะ
เราเล่นบทหล่อ
โอ้ได้ครับสบายครับ
สวมวิญญาณเราคิดว่าเราเป็นณเดชน์
โอ้ยเป็นไม่ต้องสวมมันเป็นอยู่แล้ว
Action
ที่รัก ตัวเองรู้เปล่าว่าตัวเนี้ยตัวเองดู ไม่เหมือนเดิมนะ เรารักตัวเองเท่าเดิมแหละเราให้ตัวเองเท่าเดิมแต่ว่าเรารู้สึกว่าตัวเองอ่ะให้เราน้อยลง
อืม
เรารักตัวเองเท่าเดิมนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าตัวเองไม่รักเราเท่าเดิม มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตัวเองคิดมากไปหรือเปล่าอ่ะ
เราก็ไม่ได้คิดมากนะเรารู้สึกว่าแบบเออทุกอย่างเหมือนเดิมอะที่เราก็เหมือนเดิมสิ่งที่เราให้ตัวเองก็เหมือนเดิมแต่แบบ มันรู้สึกอะไรสักอย่างมันผิดปกติไปอะตัวเองมีกิ๊กหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือเราก็มีได้นะแต่เราก็แบบยังอยู่กับฟิล์มอะพี่ดูแล้วกัน
ตัวเองระแวงเขาเหรอ อย่าคิดมากสิเขาก็รักตัวเองเหมือนเดิมนะ
มันรู้สึก อันนี้จับตัวได้ใช่ไหม
จับได้จับได้
มา เป็นแฟนกันสักพักคิดว่าโปรโมชั่นรักฝ่ายไหนหมดก่อนกันคะฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงคะฟิล์ม
ก็จากที่โดนมานะคะก็น่าจะเป็นฝ่ายชายค่ะ
คิดว่าฝ่ายหญิงหรือว่าฝ่ายชายใครที่จะหมดโปรโมชั่นรักก่อนกันนะคะ
เป็นแฟนกันแล้ว โปรโมชั่นรักฝ่ายไหนหมดก่อน เสียงส่วนใหญ่บอกว่า ผู้ชายหมดโปรก่อน 86.09% ผู้หญิงหมดโปรก่อนเพียง 13.91% Love Tutor มีวิธีเติมโปรรักไม่ให้หมดอายุไหมครับ
สิ่งที่มันเรียกว่าโปรโมชั่นจริงๆแล้วมันก็คือการดูแลเอาใจใส่อีกฝ่ายหนึ่งเพื่อให้ได้รับการตอบสนองบางอย่างที่เราคาดหวัง เช่นเราเห็นเขายิ้มมีความสุขหรืออยากจะเห็นหน้าเขาบ่อยๆเราเลยทักไปหาเขาบ่อยๆขับรถไปรับไปส่งเอาของไปให้ เพราะว่าพอเห็นปุ๊บสารเคมีที่มันชื่อโดพามีนที่ทำให้เรามีความสุขมันก็จะหลั่งออกมา เราก็รู้สึก happy เราก็เลยอยากทำซ้ำๆแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าเจ้าสารเคมีตัวนี้พอมันทำโดนกระตุ้นซ้ำๆด้วยวิธีเดิมๆเนี่ยความสุขที่เกิดขึ้นหรือว่าปริมาณของสารที่หลั่งออกมามันมักจะค่อยๆลดลงค่ะพี่ภูมิ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอทำซ้ำๆแบบเดิมๆเหมือนไปรับส่งเรื่อยๆแรกๆรู้สึกฝ่ายที่ได้รับรู้สึกตื่นเต้นมาก คนที่ไปรับไปส่งก็รู้สึกดีมาก แต่พอทำไปจนเกิดเป็นความเคยชิน อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งปกติที่เธอพึงจะทำอยู่แล้ว ความสุขที่ได้จากการทำพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยโดยส่วนมากก็มักจะลดลง บวกกับความคาดหวังที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นเลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนโปรโมชั่นลดลง แต่ทีนี้สิ่งที่ทุกคนต้องถามตัวเองก็คือในช่วงที่เป็นรักกันใหม่ๆ ดูแลเอาใจใส่แสดงความรักให้เขาใหม่ๆเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยพี่หมอถือว่ามันจะเป็นโปรโมชั่นก็ต่อเมื่อเราฝืนตัวเอง สิ่งที่ทำอ่ะ เราเต็มใจจะทำหรือเปล่า เราฝืนตัวเองทำเพื่อที่จะได้เห็นความสุขของอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า พอมันไม่ใช่ความเป็นตัวของเราจริงๆอ่ะพอมันคบไปสักพักหนึ่งเราฝืนความเป็นตัวเองไม่ได้หรอก มันทนทำต่อนานไม่ได้ หรือถ้าเป็นใหม่ๆ เช่นบ้านคนหนึงอยู่ฝั่งธนอีกคนนึงอยู่นนทบุรีอย่างเงี้ย ช่วงแบบโอ้โห in love ใหม่ๆ อยากจะไปรับไป
ขับหาเช้าเย็น
เช้าเย็นแต่ถามว่าจริง ๆ มัน มีเหตุมีผลไหม มันทำได้ยาวนานไหมยั่งยืนไหมคำตอบก็คือไม่สุดท้ายแล้วพฤติกรรมอะไรก็ตามที่เราทำที่มาจากการฝืนตัวเองแล้วมันไม่ใช่ตัวเราจริงๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหมดหดหรือว่าหายไป ก็เลยทำให้รู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยโปรโมชั่นมันหายไปแล้ว แต่ถ้าในคู่ที่ทำสม่ำเสมออย่างที่บอก คือความสัมพันธ์ความรักมันก็เหมือนกับประสบการณ์ชีวิตอะเราจะปล่อยให้มันแฟลตหรือว่านิ่งไม่ได้ กระทั่งกราฟคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะลูกมันยังไม่นิ่งเป็น flatliner ถ้ามัน flatliner ก็คือตายแล้วนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคลื่นไฟฟ้าหัวใจมันยังมีขึ้นมีลงอะความรักของเรามันเหมือนคลื่นไฟฟ้าหัวใจแหละ
ตาย
ตัวเองต้องรู้จักใส่สีสันเข้าไปบ้าง บางทีก็ต้องมีเรื่องแบบทำเป็นแบบคุยกันเนี่ยเหมือนโปรอย่างเงี้ยให้มันมีการอ้อนมีซีนแบบคุยกันบ้างว่าเออยังรักกันอยู่นะคะ
อืม ใช่
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้ ช่วงติวรักเต็มร้อย
ได้เวลาของติวรักเต็มร้อยค่ะคืนนี้นะคะเรามีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศของคุณผู้ชายนะคะมาคลี่คลายการแก้ไขกันนะคะกับศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะเพศชายค่ะขอต้อนรับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สมบุญเหลืองวัฒนากิจค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
คุณหมอสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ไม่รอช้าคำถามแรกเลยนะคะคุณหมอครับคืออัณฑะข้างซ้ายเนี่ยมันเล็กลงเรื่อยๆต่างกับข้างขวามากครับเกิดจากสาเหตุอะไรครับคือตอนนี้ผมเครียดมากเลยไปหาหมอหมออัลตราซาวด์ลูกอัณฑะนะคะแต่หมอบอกว่าอัณฑะไม่มีอะไรแต่เมื่อก่อนลูกอัณฑะผมมันเท่ากันแต่ตอนนี้ไม่เท่ากันต่างกันเยอะเลยครับขณะที่แตกต่างทำผมเครียดมากเลยครับตอนนี้อายุ46
ครับ ครับ
ปีครับ
46 ปีครับ อัณฑะเนี่ยนะ ในคนเอเชียเนี่ยตกประมาณ 14-15 ซีซี หรือบางคนก็อาจจะ
ครับ
20 ซีซีนะฮะ คนไข้สังเกตว่ามันเล็กลง
ครับ
จริงๆ ข้างหนึ่งอาจจะใหญ่ขึ้นก็ได้นะ
อ๋อเป็นไปได้
ข้างหนึ่งอาจจะเป็นถุงน้ำแล้วมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทำให้อีกข้างมันดูเล็กลง
ครับ
อันนี้เป็นกรณีที่1
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องไปตรวจดูว่าไอ้ข้างที่ใหญ่เป็นเพราะอะไร
อืม
นะ ส่วนถ้าเกิดว่ามันไม่มีถุงน้ำ แล้วมันเล็กลงจริงเล็กลงจริงนะฮะ
ครับ
อันนี้อาจจะเกิดจากกรณีที่เช่นไปผ่าตัดไส้เลื่อน ผ่าตัดเส้นเลือดขอด แล้วไปโดนเส้นเลือดแดงที่ไปเลี้ยงอัณฑะ
อืม
อัณฑะก็จะฝ่อลงฝ่อลง หรือกรณีที่2คือติดเชื้อไวรัส โดยเฉพาะพวกคางทูม
ครับ
ค่ะ
แต่มักจะเป็นในเด็ก
ครับ
คือคางทูมแก้มบวม พอแก้มเริ่มยุบ เชื้อวิ่งลงไปที่ถุงอัณฑะ
อืม
นะ อาจจะลงที่อัณฑะข้างเดียว แล้วอัณฑะจะบวมฉึ่งเลยเป็นไข้สูง
อืม
นะ ปวดมากเจ็บมาก
ค่ะ
แล้วพอหายอัณฑะข้างนั้นมักจะฝ่อลง
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เป็นไปได้นะฮะ หรือมีการผ่าตัดบางอย่าง เช่น ผ่าไส้เลื่อน ผ่าเส้นเลือดขอด แล้ว ท่อน้ำสุจิเนี่ยมันวิ่งมาจะวิ่งคู่มากับเส้นเลือด
ครับ
แล้วไปตัดหรือไปผูกโดนเส้นเลือดแดง
อืม ครับ
ที่ไปเลี้ยงอัณฑะก็เป็นไปได้ครับ
แต่มันไม่น่ากลัวเหรอเห็นคุณหมอบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรใช่ไหม
ครับ คือไม่ต้องกลัวแล้วอายุ 46 1 น่าจะมีลูกพอแล้ว 2 ถึงยังไม่มีลูกยังไม่ได้แต่งงาน
ค่ะ อืม
ปกติคนที่อัณฑะไม่ลงถุงข้างหนึ่งแล้วต้องตัดทิ้งเนี่ย แล้วมีอัณฑะข้างเดียวส่วนใหญ่ก็มีลูกได้ตามปกติข้างเดียวเพียง
ก็มี สเปิร์มมีลูกได้
อืม
พอ ไม่น่าจะมีอันตรายมาก
อืม
แต่ถ้าให้ผมตอบผมคงตอบไม่ได้ว่า
ครับ
มันฝ่อจริงหรืออีกข้างมันใหญ่ขึ้น
อืม
ก็ต้องเข้ามาตรวจเช็คด้วยใช่ไหม
ก็ต้องมาตรวจดูว่าฝ่อจริงไหม
ค่ะ
แล้วถ้าทำอัลตราซาวด์แล้วบอกหมอทำอัลตราซาวด์แล้ว
อืม
บอกว่าขนาดมันเท่าๆกัน
ครับสบายใจได้
ก็ต้องเชื่ออัลตราซาวด์
ค่ะ
อัลตราซาวด์มันวัดความกว้างยาวสูงได้
ผ่านการตรวจจากคุณหมอเรียบร้อย
ใช่ครับ อันที่บวมนี่น่ากังวลกว่า
อืม
เช่นเป็นถุงน้ำเป็นเนื้องอก
ค่ะ อืม
อะไรทำนองนี้ครับ
ครับ
ก็ไปพบคุณหมอนะคะ
ใช่ครับ
มาโดนคลำครับผม อีกอันนึงจาก Facebook นะครับคุณหมอครับคำถามนี้นะฮะสวัสดีครับคุณหมอครับผมอายุ30ปีแล้วนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากผมปัสสาวะเสร็จเนี่ยผมจะสะบัดนะครับผมสะบัด ให้
ค่ะ
ครับ
น้ำปัสสาวะเนี่ยมันหมดครับเพราะว่าผมรู้สึกได้เสมอนะครับว่ายังมีปัสสาวะค้างอยู่ที่ปลายอวัยวะของผมนะครับ
อืม
พอผมสะบัดจนไม่รู้สึกว่ามีปัสสาวะอยู่แล้วเนี่ยผมก็จะเก็บมันเข้าไปในกางเกงครับกลายเป็นว่าครับมันยังมีปัสสาวะไหลออกมาประมาณ1หยด
ครับ
นะครับผม และปัญหาที่ตามมาคือปัสสาวะหยดน้ำที่ซึมเป็นกางเกงในของผมเนี่ยทำให้อวัยวะของผมต้องอยู่กับกางเกงในที่เปื้อนปัสสาวะครับคุณหมอ
ค่ะ
ทำให้มีกลิ่นถึงแม้ผมจะไม่ได้ใส่กกนก็ตามลักษณะนี้ถือว่าเป็นโรคหรือเปล่าครับ
ค่ะ
เราควรเริ่มต้นรักษายังไงบ้างครับและหากไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจปัญหาเนี่ยต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่เขายังไงครับ
ไม่ต้องกังวลเลย
ครับผม
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็เป็นกัน
ครับ
อืม
ยิ่งอายุมากยิ่งพบบ่อย
ค่ะ
นะฮะคืออย่างนี้ กระเพาะปัสสาวะเราเนี่ยนะ พอมันจะฉี่เนี่ยมันจะบีบตัวปั๊บคอกระเพาะปัสสาวะก็จะโดนดึงให้เปิด
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะพอกระเพาะฉี่บีบตัวเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะดึงให้คอกระเพาะปัสสาวะเปิด แล้วมันก็จะผ่านลงมาในท่อ
ครับ
แล้วมันก็จะมีต่อมลูกหมากอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะนี่กระเพาะปัสสาวะนี่ต่อมลูกหมากอันนี้ก็เป็นรูแล้วใต้ต่อมลูกหมากก็จะมีหูรูดที่กันฉี่เล็ดลาด
ครับ
คราวนี้พอเราฉี่มาปั๊บเนี่ยพอมันผ่านหูรูดปั๊บเนี่ย มันก็จะวิ่งอยู่ในท่อคราวนี้พอพ้นหูรูดก็จะมีท่อในท่อฉี่เนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อล้อมรอบอยู่เราเรียกว่า bulbospongiosus muscle กล้ามเนื้อตัวนี้จะมีหน้าที่2อย่าง
ครับ
1คือบีบให้ฉี่ให้หมดท่อ
ครับ
2เวลาเราหลั่งน้ำอสุจิเนี่ยกล้ามเนื้อตัวนี้มันจะมีรีเฟกบีบตัวอย่างเงี้ย เพราะนั้น
ให้มันปิ๊ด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 ไป
น้ำเชื้อเราจะไม่ได้ปื้ดเดียวออกหมดน้ำเชื้อเราจะปึ๊ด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  นึกตาม
นึกออกครับนึกออก
นึกออกนะมีประสบการณ์นึกออก
พอมีครับพอมี
ครับแล้วคราวนี้พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อตัวนี้ มันจะหย่อนยานลง มันก็จะบีบฉี่ได้น้อยลง
ครับ
นะเพราะนั้นฉี่ก็มักจะค้างในท่อโบราณก็บอกว่าให้เขย่าก่อนเก็บเขย่าก่อนเก็บ
เหมือนที่เขาสะบัด
ใช่
สะบัด
ค่ะ
แล้วมันจะได้ไม่เปื้อนกางเกงใน
ครับ
อืม
แต่บางทีเรารีบมันก็มีหยดออกมาบ้างก็
ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเป็นธรรมชาติ
มันไม่ได้ ใช่ไหมครับมันเป็นธรรมชาติไม่ได้อันตรายอะไร
ครับ
ค่ะ
สาเหตุพวกนี้จะยิ่งพบมากขึ้นเพราะอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อแรงบีบจะน้อยลงน้อยลง
ครับ
2บางคนพออายุมากขึ้นต่อมลูกหมากโต
ค่ะ
พอต่อมลูกหมากโตแรงฉี่มันน้อยลง มันก็ยิ่งค้างในท่อเยอะขึ้น หลายๆอย่างประกอบกัน
ครับ
นะฮะ ก็วิธีแก้เนี่ยผมสอนคนไข้ไปพอสมควรเลย
ครับ
ไม่เคยมีคนไข้ทำเลย แต่อยากให้มันแห้งแต่ไม่อยากทำ
คือ
วิธีทำก็คือว่าคุณทำยังไงให้กล้ามเนื้อที่อยู่ล้อมรอบท่อปัสสาวะมันหนาตัวขึ้นแข็งแรงขึ้น
ออกกำลังกายครับ
ใช่ครับ
อืม
นะวิธีทำคือ ขมิบก้นนั่งเฉยๆเนี่ยขมิบก้นแล้ว
อืม
ขมิบก้น
เกร็งไว้ 3วินาที นะเวลาเราขมิบรูก้นเนี่ยกล้ามเนื้อมัดนี้จะขมิบไปพร้อมๆกัน
มันก็คือขมิบน้องชายไปด้วยแหละ
ใช่ครับ
ทำให้กล้ามเนื้อของน้องชายใหญ่แข็งแรงขึ้น
นะ คือกล้ามเนื้อที่ล้อมรอบท่อปัสสาวะมันจะขมิบไปพร้อมๆกันไม่ได้ทำให้จูใหญ่ขึ้นนะอย่าเข้าใจผิดนะ
ครับ
พอขมิบแล้วเกร็งไว้3วินาทีแล้วก็คลายแล้วก็ขมิบทำต่อกัน 10 ครั้ง
ค่ะ กล้ามเนื้อมันจะแข็งแรง
ใน1ชั่วโมงทำ10ครั้งทำ10ครั้ง
อืม
คิดว่าประมาณสัก3เดือนเนี่ยกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นเหมือนไปเล่นกล้าม
ครับ
มันก็จะรีดปัสสาวะออกได้ดีขึ้น ไม่มีคนไข้ทำ
กลับไปลองขมิบดูก่อนนะครับ คำถามสุดท้ายครับคุณหมอครับ
ครับ
ลูกอัณฑะข้างซ้ายของผมบวมครับคุณหมอ
ครับ
มันบวมอยู่เหนือลูกอัณฑะครับ ซึ่งเป็นมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ อยู่ดีๆก็เป็น
ครับ
ตอนแรกมันยุบลงไปประมาณ2 อาทิตย์ครับ เพราะว่าผมกินยาแก้อักเสบ ตอนนี้บวมขึ้นมาอีกแล้วครับ
ครับ
ผมควรจะทำไงดีครับ ผมเครียดมาก ผมไม่ชอบใส่กางเกงในครับ ผมใส่แต่บ็อกเซอร์ พอดูดีๆ มันใหญ่มากครับ ใหญ่เกือบๆกับไข่ไก่เลยครับ แต่พอดันขึ้นรู้สึกปวดน้อยลงและจุกน้อยลงครับ ผมควรจะทำไงดีครับคุณหมอครับ
ครับ ตกลงว่าไม่ใช่บวมที่ลูกอัณฑะนะฮะ คนไข้แสดงว่าคลำเก่งมากนะฮะ
ครับ
ปกติคนไข้เกือบทั้งหมดที่มาหาหมอเนี่ยจะบอกว่าอัณฑะบวมอัณฑะบวม
ครับ
หมอจะรีบคลำก่อนเลยเพราะว่าถ้าก้อนอยู่ในลูกอัณฑะก้อนแข็งๆอยู่ในลูกอัณฑะ
อันตราย
95% เป็นมะเร็ง
อืม
แต่พบว่าก้อนส่วนใหญ่ที่คนไข้มาเนี่ย
ค่ะ
นะถ้าอันนี้เป็นอัณฑะอยู่ด้านหน้า
ครับ
ด้านหลังเนี่ยมันจะมีท่อน้ำอสุจิส่วนต้นจากหัวมันนะมันก็จะวิ่งลงมาด้านหลัง
ครับ
แล้วก็พอลงมาด้านล่างปั๊บเนี่ย มันก็จะกระดกขึ้นมาเป็นท่อน้ำอสุจิอย่างเงี้ยนะ ขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
นะแล้วที่คนไข้บวมมักจะบวมที่นี่ นะ
ท่อที่ขึ้น
ถ้าเราคลำแล้วบวมที่นี่สบายใจได้เลย
ไม่ใช่มะเร็ง
แทบจะไม่พบมะเร็งเลยนะส่วนรายนี้เนี่ยเท่าที่ฟังดูบวมเร็วและเจ็บเนี่ยน่าจะเกิดจากติดเชื้อแบคทีเรียนะฮะติดเชื้อแบคทีเรียที่ท่อน้ำอสุจิส่วนต้นเนี่ยแบคทีเรียเนี่ยมาจากไหน
ครับ ครับ
ในทางทฤษฎีเนี่ย คือน้ำอสุจิมันจะวิ่งผ่านท่อไปเปิดตรงต่อมลูกหมาก
ครับ
นะฮะเราเชื่อว่าแบคทีเรียมันก็มุดเข้ามาจากรูเนี่ยแล้วลงมาที่นี่ลงมาตามท่อน้ำอสุจิลงมาที่บริเวณ epididymis หรือท่อน้ำอสุจิส่วนต้นก็ต้องไปหาสาเหตุว่า
ครับ
เฮ้ยคุณมีอะไรไหมทำไมอยู่ดีๆแบคทีเรียมันมุดเข้ามา
ครับ
นะฮะบางรายเราก็ไม่เจอสาเหตุนะฮะเช่นกั้นปัสสาวะนานๆแบคทีเรียมันมุดจากปากท่อฉี่เข้ามาหรือเปล่า
ครับ
เข้าไปในท่อน้ำอสุจิหรือคุณมีโรคบางอย่างเช่นคุณมีนิ่วในกระเพาะปัสสาวะคุณต่อมลูกหมากโตฉี่แล้วออกไม่หมดก็เกิดแบคทีเรียขึ้นแล้วแบคทีเรียก็มุด ลงมาในท่อน้ำอสุจินะฮะ
ก็ตรวจเช็คอีก
ค่ะ
ไปโดนคลำ
ใช่ครับใช่ครับ
เราสามารถตรวจด้วยตัวเองได้ไหมคะเหมือนท่านนี้ก็รู้ว่าแบบว่า
ตรวจได้แต่ว่าเนื่องจากว่า
บวมข้างบน
ต้องใช้ความเชี่ยวชาญ
ประชาชนทั่วๆไปเนี่ยไม่ค่อยรู้ว่ากายวิภาคของปกติมันเป็นยังไง
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่ากินยา
แล้วบริเวณนั้นคลำแล้วจุก
แก้อักเสบก็หายไปช่วงหนึ่งนะ
ครับ
บ่งบอกอะไรบ้างไหม
คือหนึ่งอาจจะดื้อยาก็ได้หรือยาได้ผลแค่บางส่วนแล้วสอง อาจจะกินยาแล้วตอบสนองแต่ต้นตอของการติดเชื้อแบคทีเรียไม่ได้ฆ่า
ครับ
แบคทีเรียยังอยู่ในตัวเช่นแบคทีเรียยังอยู่ในกระเพาะปัสสาวะแล้วก็มุดเข้ามาอีก
ครับ
ก็เป็นไปได้ครับ
ก็ไปโดนคลำแล้วก็ไปหาสาเหตุแก้ปัญหาจากต้นเหตุกันเลยกันนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับก็ต้องขอบคุณกูรูรักประจำรายการของเรานะครับศาสตราจารย์นายแพทย์สมบุญเหลืองวัฒนากิจคุณหมอขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากฟาฟาลูค่ะรองเท้าบ็อกบี้ Official นะคะ
วันนี้โน้ตกับภูมิไม่มีเวลาแล้วขอตัวไปนอนก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ารีบครับง่วงเอ้าไปแล้วคุณน้อยสวัสดีครับ
รีบนะคะ Good night สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
ก็จะมีความรักในวัยเรียนให้ใจมันชุ่มชื่นหน่อย อาจจะเดินจับมือกันไปดูหนังกันไปกินข้าวกันนะฮะ อยู่โรงเรียนก็อาจจะปาดผมหน้าให้อะไรอย่างนี้นิดนึงผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรามีกำลังใจในการทำหลาย ๆ อย่าง แต่ว่า สิ่งที่สำคัญเลยคือขอบเขตนะฮะ limit มันต้องมีครับผมก็เป็นวัยรุ่นก็ต้องวาง limit นิดนึงถ้าแบบคุณพ่อคุณแม่ช่วย มองจุดนั้นด้วยก็ดีครับ
รักคืออะไร